ข้าจะทำให้พวกเจ้าติดโควิดทั้งหมดข้าจะไม่ใส่แมส
มึง มึงก็กดเลยสิเดี๋ยวกูตบเลยไอ้ตำรวจนี่
เฮ้ย
นี่นี่นี่
มาดิเดี๋ยวตำรวจจะเอามีดแทงหลังไอ้คนที่มันจะตบเนี่ย
กูเป็นฆาตกร
ตำรวจเก๊อย่าทำร้ายประชาชน
เอ้ย มึงยังยาว
เฮ้ยจะตำรวจเกย์ซะที่ไหน มีคนตัดสมุทานใครไม่รู้ตัด
เล่นโคตรยาก
ช่างมันทำเฟซดีกว่า อย่าเชียวนะ อย่าเชียวนะ ไม่มีใครทำไม่มีใครไปทำเลยอ่ะ มันกระตุก
ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอเค โอเค
แล้วถ้าสีน้ำตาลเป็นแบบนิวผมไม่คิดเลยอ่ะ ไอ้นิวไอ้อ่ะ
อ้าว
มึงนี่มันโง่จริงกูก็บอกอยู่ให้หนี
พอแล้ว
น่าสมเพช
โอ้โห
เห็นไหมนิว
กาก
เห็นไหมนิวกูก็บอกมึงอยู่ว่าหมดสคริปต์ไอ้โง่โง่จริงเลยเนาะ
ไอ้พวกกาก
แม่งโง่ยิ่งกว่าไอ้คนบริหารประเทศอีก
เอ้ย ออกไป
ไอ้โง
เอ้ย
่ยิ่งกว่าไอ้คนบริหารประเทศอีก
ออกไป ไอ้สีชมพู อย่าเชียว อย่านะ อย่าเชียวนะ จะตามทำไมวะนะ มีกดปุ่มไม่ได้กดปุ่มไม่ได้ โอ้ยทำไมมันกระตุกจังวะ ตอนเล่นปกติไม่กระตุกขนาดนี้ ไม่ได้หรอกเป็น ยาที่ที่ถ่ายแล้วมันเลยทำให้กระตุก
เจอคนตายครับ
โอเคสีชมพู
กูไก่โต้ไม่ใช่นะกูไก่โต้ไม่ใช่นะ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน แต่ตอนแรกก็สงสัยแหละว่าสีชมพูเป็นบอกว่ามันตามตลอดเวลาโอเคแต่มี
กูกูกูไก่โต้เดินเดินด้วยกันตลอดเลยเว้ยตลอดทางเลยเว้ย
อืม
ตอนนั้นกูกูกะจะเดินไปทำ
ไม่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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึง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 เชื่อกูว่า
quest เนี่ย แล้วกูก็เลยเจอเจอสีแดงอ่ะนอนตายอยู่กูก็เลยกูกูก็เลยกูก็เลยกะว่าจะทำ quest ก่อน
เว้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงมึงฟังมึงมึงฟังมึงฟังมึงฟังกูเว้ยสคริปต์แล้วเราเดินด้วยกันสี่คนไหม
ก็เลยทำ quest เสร็จแล้วค่อยค่อยมาโหวต
เออไม่ไม่ไม่ฟังนะ
อะไรนะ
คือเราจะต้องเดินด้วยกันสี่คนเพื่อความอยู่รอดฆาตกรจะได้เรียกยากเข้าใจไหม
โอเคโอเค
งั้น skip โหวตทุกคน
ใช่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 
โอเค
skip โหวตทุกคน
ได้มันมันโชคดีอ่ะไอปอนอ่ะไอปอน
เอ้ยเดี๋ยวกูพูดเลย
อ่าไปเพื่อนเราต้องไปด้วยกันเพื่อนอ่าเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยว
เอาหายไปไหนแล้ววะ
นี่หามานี่หา
นะ ตาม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 ไปเออตามตามตาม นิว
อ่าเรียบร้อยเฮีย
ไอ้นิว
และเหลี่ยม
บาบาบามึงเห็นใช่ไหมปอน
ใช่เห็น
ไอ้โต้ไอ้
เฮียพวกมึงเดินติดกันไม่ไหวพวกเลยฆ่าเอาไหม
กู ไม่เป็นกูกูไม่
เอ้ย skip โหวตดีกว่า
นี่
ไม่หรอกเว้ย
skip โหวตดีกว่า
คือที่ตายไปเมื่อกี้นะเพราะว่าอยู่ใกล้นิวมากที่สุด
เนี่ยไม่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 มึงมึงมึงรู้ป่ะตอนกูจะพูดว่าอะไรวะ ตอนตอนนั้นกูจะพูดว่าถ้าถ้าไอ้นิวมันมันเป็นคนเว้ยมันจะโง่กว่านี้เว้ยแต่นี่มันเป็น impostor ไง
คนโง่ครับ
มันก็เลยโง่กว่าเดิม
เออถ้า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 มันเป็นคนเว้ยมันจะมันจะโหวตคนอื่นเว้ยแต่ไอ้ที่นี่โหวตสคริปต์มันไม่ใช่คนเว้ยกูรู้
เร็วตามมา แต่สามคนนี้ไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่ มีคนฆ่าหรือเปล่าวะ ดูหน่อยดีกว่า อ๋ออ๋ออ๋อนึกว่านึกว่า
เจ็ดก็เป็นหลังเดิน
เฮ้ยมีอะไรจะเล่าให้ฟังเลยระหว่างเมื่อกี้นะปอนปอนปอนคือปอนกับเต้อะไปด้วยกันใช่ไหมคือด้านบนอ่ะมันมีไอ้นิวกับไอ
เออ
เราแล้วก็ไอ้สีชมพูนะมันอยู่ด้านบนสองสองคนนั้นเว้ย
อยู่สีเหลือง
ลงมาขึ้นมาอีกทีมันกลายเป็นน่องไก่ไปแล้วน่าจะรู้ได้ว่าใครเป็น
ก็มีอยู่สองคนนี่แหละก็ต้องเดาเอาชัวร์
คือแบบ คือแบบ แบบไอ้น่ะ อยู่กันแค่สองวิมันหายไปแล้วกลายเป็นน่องไก่ไปเลย
ปอยทำไมมึงทรยศกูไอ้สัส
ตายอะไรโง่
<laughs> ลาก่อนแกมันไม่ดีนะไอ้นิว
เฮ้ยทำไมข่าวนี้ไม่ค่อยเนียนเลยว่าข่าวก่อนแม่งเนียน
เดี๋ยวไอ้ฟังฟังฟังกูเว้ยเดี๋ยวตามนี้กูจะไม่เดินกับพวกมึงละ
เอเราจะตามสิ่งที่เรียกว่าสีเหลืองตลอดไป ดูชื่อผมสิครับผมเป็นคนที่ใช่ใช่มันคือความจริงใจใช่ น่ะนี่คือชื่อที่เป็น คุณค่าทางจิตใจตามสีชมพูไปดีกว่า <laughs>
เฮ้ยไอ้โต้ไอ้
อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
ไอ้โต้มา
ทำไมนายเป็นคนอย่างนี้
เออ
ฟังนะทุกคน
โอ้
ควาย
โอ้
ฟัง
เป็น
ฟัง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 ก็คือน่ะเมื่อกี้น่ะ
มามาไอ้โต้เป็นไอ้โต้
มันไอเบียมันบอกว่ามันจะเดินแยกใช่ไหม
อ่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่มันพูดว่ามันเป็นฆาตกรอ่ะคือความจริงเว้ยเพราะอะไรไหมไอเวียมันเดินไม่ทำทานเลยจากนั้นไอนิวกับเรา
เออ เออ
ไม่ได้
ตามไอเวียไปไอเวียทำให้ไอนิวกลายเป็นน่องไก่ไปซะแล้ว
กูมาอยู่กูมาอยู่ กู YouTube ดิ
อะไรวะ โอ้ no โอ้ no no เกือบแล้วไหมล่ะ
อ่าอ่าเรียบร้อยละ
ชัดแจ๋วชัดแจ๋วสีชมพู
ไปไปละไปละกูกูกู
ชัดแจ๋วสีชมพู
กูไปละ นี่
สีชมพู
ไอ้ ไอ้ไอ้โตโตกูขออันนึงว่า
เออ ไม่ครับเป็นไหมเอาเป็นไหมครับเอาชีวิตรอดอะ
ไม่เอา
น่าสนใจมาก
ไม่เอาเอาเอาดิเอาชีวิตรอดกูเล่นนะ
โอเคแต่มีเวลาแค่สามสิบนาทีนะ
แม่มึงอะ
ใครหาของได้เยอะสุดคนนั้นแล้วคนที่ใครเดดกอนได้คนนั้นก็ชนะแค่นั้นแหละ
ถ้าชีวิตรอดแล้ววะไม่ใช่
ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบสร้างบ้านเอาวะสร้างบ้านยังดีกว่าเลย
ก็เล่นจบมังกรดิ
ไม่ไม่ไม่ไอ้ดิวมันสร้างบ้านรวยก็จริงเว้ยแต่มันสร้างบ้านไม่สวยแค่นั้นแหละ
จบมังกร มามามาต้องจบมังกรเว้ย
เชิญมังกร
ก็ก็กูยังสร้างไม่เสร็จอ่ะมึงก็แร่งเร่งกูจัง
อันนั้นคือบ้านที่สวยสุดใช่ไหม
เออเราต้องฆ่า เราต้องฆ่ามังกร
เอางี้เอางี้เอางี้สำหรับพวกเราแล้วคนที่จะได้ผ่านการคัดลอกเนี่ยก็คือจะมีปอนเบียร์แล้วก็ ไอ้นิว ซึ่งเราจะเล่นในโหมด hard
เอ่อฆ่ามังกรใช่ไหม
ใช่
โอ้
โอเคฆ่ามังกรนะ
จากเล่นมีจะจบเลยมั้งเนี่ย
โอ้
เหมือนจะมีคนตายแล้วสินะขอไปดูอ่ะ
กูเห็นชัดเลยนะเนี่ยไอ้โต้เดินมาตรงห้องแอดมินหน่อยดิเออนั่นแหละแล้วมันก็จะเจอศพสีเหลืองอ่ะ
<laughs>
นั่นแหละ
ผมเห็นศพตรงห้องแอดมินครับ
ไม่ใช่กูกูอยู่ตรงซ้ายกูอยู่ห้องกล้อง
ก็ยกห้องไฟ
อ่า ห้องไฟ เดี๋ยวนะ
เออเมื่อวานกูเพิ่งเมื่อวานกูเพิ่งไปดู
เอ้ยเอ้ยเอ้ยปิดปิดไมค์มันดิไอ้ที่ตายแล้วพูดมากเฮ้ย
<laughs>
เราอยู่ใน
no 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 no
ไอ้เหี้ยนี่ ฆ่ากูแน่เลย เฮ้ย
นั่นไง
อ่า สีน้ำตาล มันโดดท่อเหมือนเหมือนกูเลยตามเมื่อกี้กับแม่ฆ่าเสร็จแล้วก็มุดท่อเหมือนกูเลย
ฆ่าหมี
แล้วนางก็จะกลายเป็นหน้า
หมีมันก็ฆ่าเราเหมือน
ต่อไปต่อไปต่อครับ